สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะฮะในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเมนูเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการทำเครื่องดื่มที่ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะควบคุมเรื่องน้ำหนักควบคุมเรื่อง น้ำตาลนะครับผม ก็จะเป็นเมนูคีโตนะฮะคีโตก็คือการบริโภค อาหารที่ให้พลังงานอย่างอื่น ที่ไม่ใช่แป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือไม่กินแป้งแล้วก็ไม่กินน้ำตาลนะครับผมถ้าจะเป็นน้ำตาลก็คือเป็นน้ำตาลที่ ให้พลังงาน 0% นะครับปกติแล้วเนี่ยฮะเราทำเครื่องดื่มทุกตัวนะครับตัวที่ให้ความหวานก็คือน้ำตาลว่าจะเป็นน้ำตาลนมข้นหวานเป็นไซรัปต่างๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นมีแคลอรี่นะครับก็คือจะให้พลังงานนะครับแต่สำหรับเมนูคีโตแล้วนะฮะก็จะเป็นพวกความหวานสารที่ให้ความหวานที่มาทดแทนน้ำตาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำตาลอิริทริทอลนะครับผมหญ้าหวานนะครับผม อย่างตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับก็จะมีอย่างนี้นะฮะเป็นหญ้าหวานนะครับเป็นแบบน้ำ ให้พลังงาน 0% นะฮะอันนี้เป็นแบบน้ำนะครับตัวที่2ก็จะเป็นหญ้าหวานที่เป็นแบบเม็ดเหมือนน้ำตาลนะครับผมตัวหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลเป็นเม็ดนะครับเรียกว่าน้ำตาลอิริทริทอลนะครับผมหรือเป็นตัวให้ความหวานที่เป็นเหมือนน้ำตาลนะครับ เหมือนน้ำตาลเลย แต่ว่าให้พลังงาน 0% นะครับอิริทริทอลก็คือมีขายใน Shopee Lazada หรือว่าในออนไลน์ทั่วไปในเพจทั่วไปนะครับตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ1กิโลกรัม ประมาณ200ราคาพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะฮะสำหรับน้ำตาลอิริท นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลอิริทหรือว่าเป็นพวกหญ้าหวานกันแล้วแต่นะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ไม่ให้ในเรื่องของ พลังงานเลยก็คือเป็นนมนะฮะที่ผมจะใช้ในเมนูนี้นะฮะก็จะเป็นนมแอลมอนด์นะครับนมแอลมอนด์ที่ผมเลือกใช้จะเป็นตัวนี้ ผมซื้อที่ 7-Eleven ง่ายสุดเลยวันนี้เราจะมาทำชาเขียวคีโตกันนะครับโดยใช้ส่วนผสมวันนี้ผมขอเลือกเป็นน้ำตาลอิริทริทอลนะครับเนื่องจากผมได้สอบถามจากทางลูกค้าแล้วนะครับว่าระหว่างหญ้าหวานกับน้ำตาลอิริทริทอลนะครับรสชาติอันไหนดีกว่าส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าน้ำตาลตัวนี้จะรสชาติจะดีกว่าโอเคในวันนี้เราจะมาทำเมนูชาเขียวคีโตกันนะครับเป็นเมนูคีโตที่ผมขายดี ที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะครับคือเราต้องดูด้วยนะครับว่าเมนูตั้งต้นหรือว่าเครื่องปรุงตั้งต้นของเราเนี่ยไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่แป้งนะครับก็สามารถทำได้อย่างชาเขียวก็จะเป็นมันไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเมนูชาเขียวคีโตกันเลยครับโอเคครับก่อนอื่นเราเดี๋ยวไป สกัดน้ำชาก่อนนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นใบชาเขียวของชาเขียวพรีเมียมนะครับของมณีคอฟฟี่นะครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ตัวฟิลเตอร์แบบ single shot นะครับ จะสกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะสกัดน้ำชา 120 ml นะครับ เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ ส่วนผสมที่ ไม่ยุ่งยากนะครับผม แต่ว่าเราต้องหาวัตถุดิบเนาะ ก็ทุกวันนี้ก็สั่งในออนไลน์เลย เดี๋ยวผมจะ เดินน้ำสักนิดนึงเพื่อผมจะเดินน้ำสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ใบชามันบานทิ้งไว้ประมาณ 10 วิหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะสกัดน้ำชาให้ถึง 4 ออนซ์เลย โอเค โอเคครับ เราได้น้ำชาเขียว 4 ออนซ์หรือว่า 120 ml แล้วนะครับ แล้วต่อไปผมจะใช้น้ำตาลอิลิตตัวนี้นะครับ 2 ช้อนชา พูนๆเลยนะครับ ตัวเนื้อของ น้ำตาลอิลิตเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ ก็จะเหมือนน้ำตาลทรายทั่วไปแบบละเอียดนะครับ นี่นะฮะ ใส่ลงไปเลย ความหวานยังไงมันก็สู้น้ำตาลไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่าไปคาดหวังในเรื่องความหวานมากนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญ้าหวานแล้วก็น้ำตาลอิลิตนะครับ มันสู้น้ำตาลแบบจริงๆไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นทางเลือกสำหรับสายสุขภาพนะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะใช้ตัวนมแอลมอนด์ตัวนี้นะครับ 2 ออนซ์หรือว่า 60 ml นะครับ ปึ๊บ มันมีอีกตัวหนึ่งสำหรับถ้าเกิดใครไม่ใช้ตัวนมแอลมอนด์นะครับ ก็จะเป็นพวก กะทิก็ได้นะครับ เป็นกะทิน้ำกะทิสามารถใช้ได้ พวกน้ำ กะทิชาวเกาะหรือกะทิอะไรทั่วไปนะครับ ที่เป็นกะทิกล่องนะฮะ สามารถใช้ได้ เอาที่แบบสะดวกนะ ก็ใช้เป็นกะทิกล่องอะ อันนี้เสร็จแล้วสำหรับน้ำชาเขียวคีโต เนื่องจากเป็นส่วนผสมที่ผมขายจริงในร้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วเสิร์ฟในร้านผมนะครับ แก้ว 20 ออนซ์นะครับผม นี่ แล้วก็เทน้ำชาเขียวเราลงไปง่ายๆนะครับแต่ว่าตัวชาเขียวคีโตผมจะไม่มีฟองนมนะครับ เพราะว่านมตีฟองหรือว่านมพาสเจอไรส์ทั่วไปหรือว่านม UHT มันจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ของคีโตนะครับผม เพื่อความสะดวกในการดื่มนะครับก็จะใช้เป็นฝายกดื่มตัวนี้นะครับ หรือเป็นฝาเรียบก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเค ชาเขียวคีโตเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูชาเขียวคีโตนะครับผมส่วนผสมหลักๆเลยก็จะมีตัว วันนี้ผมใช้ชาเขียวพรีเมียมนะครับของ Mani Coffee นะครับ นมแอลมอนด์นะครับผม นมแอลมอนด์นะฮะแล้วก็ตัวน้ำตาลอิริลิทอลนะครับเป็นตัวน้ำตาลที่ไม่ให้พลังงานแล้วก็นมตัวนี้ก็ ไม่ให้พลังงานไม่ให้แคลอรี่ครับ นะครับผม ก็จะเป็นเมนูทางเลือกอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับสายสุขภาพที่ อันนี้ผมทำขายจริงในร้านเนาะแล้วก็ขายดีด้วยสำหรับเมนูที่ คนที่ ทานคีโตนะครับที่นิยมกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาเขียวคีโตชาไทยคีโตโกโก้อะไรพวกนี้สามารถทำได้แม้กระทั่งกาแฟคีโตนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเมนูกาแฟคีโตกันนะโอเค ก็เป็นอีกคลิปวิดีโอนึงนะฮะที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือนนะฮะเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆจากคนทำกินครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ